สวัสดีเพื่อนๆชาว Khajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจีจะมาให้เคล็ดลับนะคะสำหรับการที่คุณอยากจะเป็นเซลล์ที่เก่งนะคะ หรือว่าเหนือกว่าผู้อื่นนะคะ เคล็ดลับนะคะ ง่ายๆเลยข้อเดียวนะที่จีจะให้วันนี้นะคะ ก็คือเซลล์ที่เก่งนะคะ คุณจะต้องเปรียบเทียบความแตกต่างให้ลูกค้าเห็นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีน้องคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นเซลล์ขายประกันนะคะ เขาเข้ามาปรึกษาจีมาถามนะคะ ว่าพี่คะเออหนูปิดการขายไม่ได้เลย หนูเป็นเซลล์ขายประกันรถเออลูกค้าไม่ไม่มาซื้อหนูเลย หนูจะทำยังไงดีคะนะคะ เคล็ดลับก็คือว่าคุณจะต้องเปรียบเทียบได้ว่าของคุณเหนือกว่าคู่แข่งยังไง หรือมันมีข้อแตกต่างยังไงนะคะ คุณต้องเปรียบเทียบได้ สมมติว่ามันมีสามยี่ห้อสี่ยี่ห้อ คุณก็ต้องบอกได้หมดว่าอ๋อของคุณเนี่ย เบี้ยถูกกว่าเขาเรียกอะไรเคลมได้อย่างของคุณอ่ะสอง plus เนี่ยเทียบเท่ากับสามประประกันชั้นหนึ่งของที่อื่น หรือว่าของคุณเนี่ยได้ในเรื่องของอัคคีภัยได้น้ำท่วมได้ หรือว่าอะไรคือจุดที่เหนือกว่านะคะ คุณจะต้องเปรียบเทียบได้ อย่างเช่น สมมติว่าลูกค้าสมมติว่าของคุณเป็นอะไรดี ของคุณเป็นแบรนด์สมมติเอ่อ Japan Insurance แล้วกันเป็นแบรนด์เกิดใหม่แบบไม่ดังสมมุติสมมุตินะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาใช้แบบเอ่อกรุงเทพประกันภัยมา หรือว่าเขาใช้วิริยะหรือใช้แบรนด์อื่นๆที่มันดังกว่า คุณก็ต้องเปรียบคุณหนึ่งเลยนะเซลล์ที่เก่งเนี่ยคุณจะต้องรู้คู่แข่งก่อนว่าของคู่แข่งเนี่ยเขามีจุดขายเป็นอะไรนะคะ แบบว่าจุดเด่นของเขาอะแล้วคุณมีข้อเทียบอะไรได้บ้างนะเซลล์ที่เก่งคุณจะต้อง expert คือรู้เขารู้เขาก่อนแล้วรู้เรานะคะ มันถึงรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไงเพราะคือเขาเรียกยังไงอย่างน้องบางคนบอกพี่หนูไม่รู้อะค่ะหนูไม่รู้หนูก็ต้องไปทำการบ้านเพิ่มค่ะ ไม่ได้มาให้พี่คิดให้นะ พี่เนี่ยเขาเรียกอะไรให้แนวทางได้นะคะ ว่าโอเค คุณจะต้องเขาเรียกอะไรรู้ว่าคู่แข่งเป็นยังไงอย่างสมมติอย่างจีอย่างเงี้ยค่ะจีเป็นเซลล์ขายยาอย่างเงี้ย จีจะรู้เปรียบเทียบข้อมูลกับคู่แข่งเลยนะ อย่างเช่นยาที่ออกฤทธิ์ในโรคจิตประสาทเดียวกัน สมมติอาของจีเป็นอะไรอะ Major Depressive Disorder นะคะ ก็คือเอ่อเขาเรียกอะไรโรคโรคผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างเงี้ยจีก็ต้องรู้ว่ายาในกลุ่มพวกนี้เนี่ยมียาตัวไหนบ้างที่ใช้ด้วยกันได้นะคะ แล้วของเราอ่ะเหนือกว่าคู่แข่งยังไงนะคะ สมมติว่าของจีราคาแพงกว่า จีก็ต้องบอกให้ได้ ส่วนใหญ่อะเรามักจะขายของที่แพงกว่าคนอื่น หรือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันด้อยกว่าคนอื่น แต่ในความด้อยนั้นน่ะเราจะต้องพยายามหาจุดเด่นให้ได้นะคะ ว่าจุดเด่นอ่ะมันมันมีอยู่แล้วและสินค้าทุกตัวนะ ถ้าน้องบอกว่าพี่คะหนูอยู่ในบริษัทที่เล็กค่ะ ไม่มี Product Manager หรือไม่มีใครคิดให้ ไม่มีใครคิดให้เราต้องคิดเองนะคะ ถ้าอย่างเป็นพี่นะ พี่ก็เคยอยู่ในบริษัทที่เล็กมาก่อนใช่ไหมคะ พี่จะเอา leaflet เอาโบชัวสมมุตินะ ถ้าถ้าถ้าจีเป็นคนขายประกันนะคะ จีก็จะเอาโบชัวของแต่ละบริษัทมานั่งกางเลย แล้วก็ดูเทียบกันเลยว่า ถ้าชั้นสามอะประกันชั้นสามอย่างเงี้ยของเราเหนือกว่าคู่แข่งยังไง หรือคู่แข่งมีอะไรที่เหนือกว่าเราในจุดไหน เอามานั่งเทียบกันถ้าสอง plus เป็นยังไง ถ้าชั้นหนึ่งเป็นยังไง เบี้ยของเราผ่อนถูกกว่า หรือว่าสมมติเอ่อมันเหนือกว่าตรงที่ถ้าผูกกับบัตรกรุงศรีคุณจะได้เอ่อ point flashback คืนมา cashback กี่เปอร์เซ็นต์อะไรคือมันต้องมีเราต้องพยายามหาจุดที่เหนือกว่าให้ได้นะคะ เราอย่าเขาเรียกอะไรเป็นเซลล์ที่ขายไม่ดีแล้วก็นอนปล่อยให้ตัวเองแบบเซ็งอยู่อย่างนั้น แล้วก็แบบพี่คะเอาแต่ถามนะคะ คือจีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการถามนะ แต่ว่าอย่างที่จีบอกถ้าคุณถามแล้วคุณไม่ได้เอาไปทำหรือไม่ได้พยายามจะคิดอะคุณก็จะเหมือนเดิม ชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิมนะคะ จีบอกเลยว่าอาชีพเซลล์ทำให้เรารวยนะคะ แต่มันอยู่วิธีการที่ใครจะทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองรวยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ละกันนะคะ สั้นๆ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ